แจ็คกี้ ชาเคอรีนเล่าตำนานโดนผู้ชายเทกลางงานสงกรานต์ในวัย สามสิบ ปีค่ะ เป็นวันสงกรานต์ที่ต้องจำไปจนตายเลยค่ะสำหรับสาวแจ็คกี้ ชาเคอรีนที่เคยชวนผู้ชายไปเล่นน้ำด้วยกันค่ะที่เชียงใหม่ ครั้งแรกในวัย สามสิบ ปีแต่กลับโดนเทแรงแบบไม่ทันตั้งตัว หนำซ้ำยังโดนแม่วีนฉ่ำนางเล่ากลับห้องข่าวบันเทิงเอาไว้ว่า เคยพาเพื่อนผู้ชายไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันที่เชียงใหม่ในปีแรกวัย สามสิบ แต่เกิดพลัดหลงกันในระหว่างทางพยายามติดต่อแล้วก็ไม่ได้คุย สุดท้ายเพื่อนหนีกลับไปกินสุกี้ช้างเผือกคนเดียวโกรธมาก นอกจากไม่ชวนแล้วยังโดนแม่ด่าว่าไม่ดูแลเพื่อนอีก และผู้ชายคนนั้นก็คือปออรรณพนั่นเองค่ะ